นี่ขึ้นนี่ก็เลยเดือนป้าอย่างบ่
อ๋อ
อืม
บ่ได้
เอให้เลย
เออ
อืม บ่ได้อยู่
สบายดีทุกคน ตอนนี้ Bao phone อยู่บ้านร้อนทุกคน เดี๋ยว Bao phone จะพาทุกคนไป เลาะไปชมบรรยากาศ อยู่ที่บ้านร้อนทุกคน โอ้ทางนี้หน้าเขาเจ้าเขาล้ำ น่าจะได้เลื้อนเนาะอันนี้ เขาเขาเจ้าก็เขี้ยวดี ทางนาของเฮานี่ก็จะเป็นบ้านร้อนทุกคน บ้านร้อนเมืองกวนแขวงหัวพัน บ้านร้อนนี่ส่วน บ่แม่นส่วนหลายเนาะทั้งหมดเลยจะเป็นอ่าส่วนเฝ้าไทยแลงเนาะ นับถือศาสนาฝี เดี๋ยวเสียญาณาแน่ เสียญาณา
เออเอาอันกาไปซะนะ
เออ ฮันดียัดเอาเนาะขาวนี่เนาะ ลำลำเหิงอันไหน
โอ้เฮห้องเฮงก็เลยจี
อ๋อฮันดีแม่เฒ่า
ฮันนี่
เออไปเลย
ไปให้เนอ
เออ ฮันดี ไปเลย
ไป
เออ บ้านร้อน บ้านร้อนนี่ส่วนหลายเนาะเฮือนเขาเจ้าจะมุงโดยเป็นทุกคน แค่ดี <laughs> บ้านร้อนนี่จะบ่ได้กว้างปานใดเนาะบ้านเขาเจ้า บ้านเขาเจ้าจะ ตั้งเฮือนตามเลียบทาง โอ้ไฮไลท์เฮือนทางบ้านนี้จะส่วนหลายจะ มุงโดยเป็นเนาะ เบิ่งแต่หลังคาเฮือนมุงโดยเป็นหมด บ้านร้อน เมืองกวนแขวงหัวพัน โอ้ฮันดิ เอ้ย เดี๋ยวป้นบัตรนายบ้านไว้เนี่ย เออ แล้วแหละ
แล้วแล้ว
เออ
เออ ควร
โอ้ฟุกว่าย่านี่
ผมผูกกันเลย
อ๋อ
หันนะบ่
นี่พูดมือที่ไหน
โอ้ฟุกแข่งกายบ่
นี่เป็นเม็ด
ตัดเดียวอะไรเนาะ
ยี่กับเม็ดตีเนาะ เพื่อฮิตบุ้มไปเชื่อ
อย่าเป่าออกมาฮีดล้วนแหว
เชื่อฮิตไงฮิตดีมาฮิตเลย
ตังอีเขาล่ำแล้วเฮิงกันเนี่ยน่ะน่ะ
เออก็เห็นแล้วเลย หามือเป็นอ่ะ
อ๋อ
อืม เป็นก็
ตำหกศิลเนี่ย
เออ
เออ
ของกินลงเมือง
โอ้ยังในค้าเนี่ยแต่อีน่ะ ฟื้นตัวเลย
ขันเอาค่ายก็ยังได้ค่าย
เออ
แสนป้ายอย่างนี้
มือหนึงเลยกี่ฝืนหอด
โอ้
อาทิตย์หนึงได้บ่สองฝืนน่ะ
บ่ได้
บ่ได้
เอ้ให้เลย
เออ
อืมบ่ได้อยู่ ของเขาจะได้อยู่ลำมือนี่ น้ำหอยนี่
ส่วนลายเหือนทางนี้จะหมุ่งไม้เมื่อทุกคน แต่หลังคา แค่มันน่ะ
เออเป็นเลอเป็นเลอน่ะ
เออเป็นเด้อ มาเจอเจ้านี่
อ๋อ
เดี๋ยวเฟียน เฟียนไหม
อืมเธอก็หันเหม็นน่ะ
เออฮันดี มาซอกเอวอินกลางหวาน
เออ นางอิงขึ้น
โอ้เอ็ดฮูกเอ็ดฮูกอันปิ้นเยอะเนาะ
เออ
ไม่ค่ายแปลงจะบอกโอเคนี่อ่ะ
ก็แป้งกันเลย
อ่า
อืม
ฟื้นหนึ่งฮอตว่าลานหนึ่งอ่ะถือนี่อ่ะ
เออก็ เจ้านานก็เลยช่องหวานป้าย
อ๋อ
เจ้านี่ยังไรบ่
โอ้
นางอีก
เออ ป้าโฮงนี่ฟื้นฟื้นหนึ่งสองล้านเนาะนี่เนาะ
อืมสองล้านไป เจ้านานซื้อไอ้สองล้านห้า
อ๋อ
อืม
เดือนหนึ่งได้กี่ฟื้นน่ะ
โอ้ยลูกหงไหลล่ามุนแม่กบไหลเอ็ดน้ำ
อ๋อ
อืม จักว่า มีวาดก็เดือนหนึ่งมีวาดก็ใกล้ อะไรเออก็ใกล้
อืม
เออก็ยังใกล้ไปจ้ะ นี่ขึ้นนี่ก็เลยเดือนป้ายมันบ่
อ๋อ
อืม
ใครเสร็จก็เอาหิงเนาะตำโฮงอีกเนาะ
แม่น ไรเอ็ดอ่ะ
มันจะมีเวลาเลยเหรอเนาะไปไทยหนาจ้ะ
มีเวลา แต่ก็ แนวนี่สุกนั่นจักว่าส่วนบ่จักว่าเลย
เออ
อืม ได้อาทิตย์ไรหนังเขาคันว่า เข้าสนี่ว่าสองอาทิตย์ป้ายแล้วเจ
อืม
เขาอยู่ในเมือง
บรรยากาศอยู่ที่บ้านดอน มากๆเนี่ย
สองคนหอเจ้า
คลิปนี้เด้อบ่ฝนก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ก็บรรยากาศที่บ้านดอนก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพบกันมื้อในคลิปหน้าเนาะสบายดี